กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีตอนฮับของสุสัง่งวันเพมื่อนี้มาเอานหนามาเออเอานาเอาควดไปกินน้ำมาเ,าเามานนดี๋ยวยมรุมนเห็นุมตัวน,นี้บุลงตัวน,นี้บุลงกินน้ำมันควยไม่ใหญ่มันบุลงนั่งเผา,ามันเดี๋ยวมันมันอิ่มมันก็มันก็ขึ้นมา เริ่มเขาเลยดูฝนแลวพี่น้องเอ้ยหยากระเคียวเห็นเขียวงานบิลีหันหน่อข้างลังเลื่มไ้ายหน้าดำหน้าตกกะฟั <c oughs> งจากเบียกพอเน้นเป็นเวลาประมาณ <c oughs> นี่หกโมงหกโมงแล้วหกักแดดยิงอยืทถางอยางเลยพี่น้องผู้ความแดด ตหกมุงแล้วพอย่ามนี่หันมันคำสาณะเวลาหันสิไปไหวแต่ว่าคำสาบุคือย่ามแหลกย่ามแหลกที่ว่าอากาศน้ำหนาวหันเนี่อากาศหนาวหันสิคำไหวคำไหวแต่ว่ามุ่งหันย่างอะไรสะอยู่มุ่งภาษาแต่ว่ามันคำไหวมันย่ามนี่พัดคำสาพัดมุ่งไปไหวบูฮูเสียดคลิปยังลงพี่น้อยกัเลยทายหมวดสวไปเลยหละเดี๋ยวจะน้อยจะเอาหัวไป เออเอางวดพอพิษเลยมากกว่าวพิษต,ตลอดจ้านาเสาข่อยเขาแรงไอ้ถามมันขึ้นมากเอาเทือกขึ้นมานมเนี่ยมันกินหญ้าพื้นหญ้าพื้นพื้นในหันเขาสามารถเอาไปตำสาดน้ำไ,ได้เพื่อนเพราะว่า อยู่บ้านเก่าเดี๋ยวยูยน้องกระซ่องแต่ก่อนเห็นอยู่ในเพิ่นบ้านน้องกระซ่องเห็นพวกพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นมานะเอาขึ้นมาตำสาตำยังนี่แหละมาๆมาดูขวดตู่หักสี่ปีลแล้วนี่พี่น้องทางพระท่านได้ด่าู่ขวดอายุหักสี่ปีแล้วก็ใหญ่อยู่เบิังสุดยอยู่เห็นบ่าต้อนจับนี่ยนาะบัดจับได้แล้วก็โอ้ ตอนสเต็ปก่อนเล็กๆค่ะไอพีน่น้องมือนะอาเป็นเน็กได้ไปเนี่ยนี่ตัวนี้แฮนแมนลูกลูกของตู่ตัวนี้ตู่นี่ลูกของควายตู่ตัวนี้นาเป็นเด็กเข้ากล่องลูกนี่ควายตัวนี้นลูกข,ของตัวนี้บัตตัวนี้ลูกของตัวนี้ลูกของควายแม่นี่ เมือ่อสิจุมามาไปเมื่อเมือม่อเมื่อนี่เด็กๆนี่เด็กๆ3สามโตเด็กเด็กสามโตเหมืนโตตัวผู้หันตัวหนึ่งแล้วก็ตัวแม่สองไปเมื่อแม่มันหันเขามันมันจะเป็นคั้วตูว่นะพี่น้อง นี่บอแต่ก่อนนังกะมาไปเองกันยังบุคูบะจะได้เพลินคั้ยตู้จะได้เพลินคั้ยอเนี่ยนะคั้ยตู้ฮันแม่นอทราบว่าเขามันเป็นคือตัวบมืองใหญนี่นี่เขาสันเขาสันบางตัวเขาง่อฮะนนะเพลินขั้วตู้บัดเบัดมีฮันจะเพลินคั้ยใหญ่บอกว่าเออแต่คั้ยไม่ใหญ่บพราะขนาดแหละเพลินแต่แบบนี้เพราะว่าเห็นมันตัวใหญ่ดีดิก็เลยเอินขั้วไม่ใหญ่ เดี yeah. ๋วยวต้นนี้ประกาอบไดยสบายหล,ลูมันไม่ใส่อง,งลางหรอก่นเหยียบเสือคนลงดินเหยีบยบเสือตัวใหลงดินเป็นยังไงยังไปไปยังขึ้นขี้ก็ได้เด้นี่หักเบิ้งคือเจาตัวใหญ่เจ้าพ่อสือพ่อไปจากพ่ออยู่มันก็ได้สี่ปีแล้ว สี 40, ่หมื่นนี่สิค้ายเลยนี่พี่เนาะยังยังยัง,งไปไปไปมีอันเท่าแล้วลูกมันหันได้เบิง้งหนึ่งดิสลองนับด้หนึ่งตู้สองตู้สามลูกคันฮาแล้ว ได้ลูกหาโตแล้วค่อยตัวนี้ตัวนี้เด่ะหาโตส่วนควายตัวยานี่นะตู้อุ่มบาตัวเขามันตัวเขามันโค้งสะเขาะลูกตัวลูกประมาณสี่โตเละพี่น้องคือสี่ไหลอยู่หรอกควายนี่สองสามสี่ไม่เล่าใต้ตัวหนึ่งลูกมัน นี่ลูกสุดมายสิน่นี่ตัวไต้หันแม่นน้องน้องของน้องของน้องของควายตู่ตัวนี้ลูกมาหลายคนก็นคือสิงง,งเนาะขนาดคนเราเองอยังงง,งเอาไปผูกใส่แรงผูกใส่หน้หนหนนบบนาให้เดียวแต่ก่อนนาผูกย้ายตามให้หน้าส้มเหนียนวะที่บ้านถ่ายให้เบิ่งในคลิปก่อนก่อนผูกย้ายไปนะให้เดียวกันแต่ว่าสุดนี่หันสิผูกใส่ ให้ที่ว่าเขาสีบานกะนะเวลาเขาผูกสายหันพอเอาศัยว่ามันเหยียบ<ม>ขั้วหันเหยียบ<ม>เหยียบหยาหันนะหนันหยาใต้เวลาหยาใต้แลว้วเขาจะคอยเขาจะคอยทายคอยทายขา,าไปไปไป แบางคนก็จะบางคนก็จะงงเนาะวะเอ้าบัดในคลิปซุ่มก่อนๆนะคือลายงวดนาะงข้วไอ้นะงวยต้องตบพิษบางงวดบางขั้วนี่คือลายเพราะว่าเอาออกหน้าแซงนะเอาไปทงหน้าแซงตัวนอาหารสามตัวเอาไปเลี้ยตัวนอาหารขั้วคงพอ ข้บว bon ันมีมีซามขบวบเฒ่ามีซีขวอแม่เฒ่าอีกขวอแม่เฒ่าสองต้ตอนี้กํลังตกตกอะไต้นเรื่ออเ่าเอ๋ยเรื่องเสือเ่าเรื่องมามา ออกตัแกีตอนดึงเขาส,สันเสือขว้วฮะเสือตัวนี้ตัวนี้นี่ตูตัวนี้มันตู้อุ้มบาตเ,เพราะว่าเขามันเขามันขุง่ลงมามามาเขาเกาะเสือ ì hết sức với bạn ì ì súp luôn súp luôn lạc sẽ xịt tân nương để tân nương rồi mãi ôi chứ tí là sữa khả? ตะนนั้นว่าคุยไม่เา่าอ๋อแล้วบ่ทิมใจไว้กับตัวเองมันดีอยู่แล้วแน่ พี่ผูกไว้เมื่อเชิงจะแบมถ้าผูกใกล้ใกล้ก็จะเสียละพอให้นิสิบานกันนี่นี่ขี่มันกับผู้ีเป็นฝุ่นเลยเป็นฝุ่นใส่หน้านี่ให้หน้าเห้เรามันเหยียบมันเหยียบหนาตายนี่พิจิมันเตร์มันเหยียบหนาตาย นาหยยบใต้มันกับเป็ดฟุ้นอีกมิตรประโยชน์เหลี่ยงกล้วท้ายกระไดเงินประโยชน์ลลยมามามาส่มนะเป็ดนะพี่น,น้องเห็นไหม เดี๋ยวสุดแล้วพ่เพ่วันเองเนี่มาๆมาผูากสันสนงก็คือุูกเงดบุคือบุคือตอนเ,อเวน้นกางเวน้นตอนกงเว้นที่เอาออกจากแรงให้เาไปกิน,น,า <c oughs> น,นากยาง่นะผูกเงี้ยงีู่กสัน ขอขึ้นหัวใจที่เจ้าเอาไปแล้วบรักษาทาสิหัวนี่บวกคขื่อนหน่อยนะท่วาห้ามเพระท่านในผูกมันก็จะมนันนอนในบวกสิเมื่อก็ทั้งขี่ทั้งยางใสแหละล้างากมันขี่ใสย,ยังยนะแหลเนาะเดีวเวลาฝนตกแบบนี้ เดี๋ยวเวลาฝนตกฝนตกแล้วน้ำมันสะล้นหลังจากน้ำมันหล่นออกแล้วฮัมันก็ผสมกับน้ำขี้น้ำย่างไม่ได้แหละน้ำขี้คว้วเนี่ยมันมือกซอกใส่หน้าหน้ามันก็จะเห็ดในเขางามหากส่วนร้ายฮันฟุ่นขี้งัวขี้ขั้วฮันมันสิบข่อยเป็นหมาเข่าสิกบใหญ่ล่ำญ่ใบลายเ้าต้องได้สื่อฟุ้ยหมากมาใส่อีกแต่คือว่าอะไรพี่น้องใอ้ฟุ้ยเท่ากันมันเป็นสินค้าน้ำเข่าอีก กับแพงโอ้บอยบอกให้บอกสอบหนึ่งฮันสอบหนึ่งมันกเกือบสองพันสอบหนึ่งเพราะว่าเล่นเงินตอนอน,อนี้อะหาแซนสอบด้วยเงินเจ็ดแซนแปดแซนสอบฟรีอ่ะความแพงบัดเขาฮันโลสามพันเราสองพันหาเราสามพันหาบ้าแพงสุดสำนนเนาอัปเดตคู่คณะตัวนี้ปาดไม่มึงคำนี่ ໂຕນີ້ຄລິບກ່ອນອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີ້ບໍ່ວັນກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບລົງພຽງສໍານີ້ແລ້ວຈັນຄົນອັາເບິງຄລບຫັ້ົງນເຮັດວຽກນບໍ່ค่อยດ້າຍຄລບລອການລີ່ມາຍបກກະຕອບເຂົາແມຕ່າฝากกดไลค์ລະກະกดຕາບໍ່ວ ว่าวันกับเขาเพาื่อนสำเด็จอะไรและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะพี่น้อง